รักพ่อให้ก่อเกิด เรียนให้ถ่องแท้ รักแม่ให้รีบแก้ไขพัฒนา รักความก้าวหน้าให้คบหาบัณฑิต รักการพัฒนาชีวิต ให้คิดเชิงสร้างสรรค์ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โต อภินนฺโท ผู้นำสาระเล่าเรื่อง ธรรมะเชิงบูรณาการ ประยุกต์ตามยุคสมัยในยุคไอที ส่งสาระความรู้และร่วมบุญร่วมกุศล ไปพร้อมๆกันกับที่พักของท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับ กัลยาณมิตรทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มาเรียนรู้ธรรมสาระความรู้ที่ดี และสร้างบุญไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง รักแท้เป็นอย่างไร ความรักเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและอยากได้ ในเชิงพุทธศาสนาแปลมาจากคำว่าเมตตาธรรม คือธรรมที่เกื้อกูลให้คนนั้นรักกันปรองดองกัน ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ปรารถนาดีมุ่งดีต่อกัน นั่นคือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้น รักแท้เป็นอย่างไร เป็นคำถาม ที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ประมวลมาจาก บัณฑิตทั้งหลายที่ได้พูดถึงเรื่อง ความรักแท้ไว้ หนึ่ง ให้ใจซึ่งกันและกัน เมื่อตกลงจะรักกันเป็นคู่ครองกันเชื่อใจกัน ก็ต้องให้ใจซึ่งกันและกัน คำว่าให้ใจ ก็คือให้เกียรติ รักเขา ให้เกียรติเขาเคารพเขา ไม่แคลงใจ หรือ ไม่ขัดข้องอะไร ชื่นใจที่ได้คบหา สุขใจที่ได้พบพา ชื่นอุราเมื่อได้สนทนา และอยู่ร่วมด้วย เรียกว่าให้ใจแล้ว ก็มีความเชื่อมั่น มีความทุ่มเท มีความเสียสละ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตรงนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย คนเราจะเจอรักแท้แน่นอน ความให้ใจซึ่งกันและกันเนี่ย ขึ้นชื่อว่าให้ใจแล้วทั้งสองฝ่าย ก็ต้องให้ใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้หมายถึงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งก็จะที่จะ เฉไฉหรือออกนอกลู่นอกทางก็ไม่ใช่เรื่องละ เพราะฉะนั้นให้ใจต้องดูแลใจเข้าใจเห็นใจ ที่สำคัญ ก็ต้อง ทำใจซึ่งกันและกันได้ สอง มีความอดทน แน่นอนคนสองคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมั่นคงยืนยาว ความอดทนอดกลั้นก็จำเป็นต้องสำคัญต้องใช้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ต้องมีความอดทน ในความอดทนเนี่ยมีสี่ระดับ ที่จะวัดว่ารักแท้เกิดขึ้นในระยะสั้นหรือระยะยาวแค่ไหน หนึ่ง ทนต่อการตากตำทำงาน ทุกคู่ก็ต้องมีงานที่จะมาเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเราเองหรือเลี้ยงบุตรธิดาที่จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นมา ต้องตากตำทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัว และอุดรูรั่ว ที่ทำให้ชีวิต ต้องระหองระแหง หรือทำให้ครอบครัว ต้องเกิดความ ไม่เข้าใจ ในเรื่องการเงิน ในเรื่องความซื่อสัตย์ อดทนต่อการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่บ้านงานที่ออฟฟิศงานที่ทำงานในที่สาธารณะ ก็จำเป็นต้องมีความอดทนท่านผู้ชม สอง ทนต่อความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ แน่นอนวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่ง อากาศก็แปรปรวนเดี๋ยวร้อนหนาวฝนตก การปรับตัวให้อยู่ได้ดีมีความสุข สุขภาพดีก็ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับ อากาศดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนไป อย่าประมาทพลาดพลั้ง ต่อมาก็ทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บป่วย คนที่แข็งแรงก็ต้องเยียวยา เอาใจใส่เป็นธุระ ทำให้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานที่ทำงานหรือเป็นธุระฝ่ายสามีภรรยา ก็ต้องเอาใจใส่ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ทอดทิ้ง ไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รู้สึกน้อยใจเสียใจ เอาใจใส่ทั้งกายดูแลทั้งจิตใจถามไถ่ไปมาหาสู่ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยไม่ รู้สึกรังเกียจรังงอน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ดูแลเหมือนกับเป็นพ่อเป็นแม่ ดูแลกับเหมือนคนที่เรารักที่สุดเลยท่านผู้ชมทั้งหลายและเราจะรู้สึกดีเขาก็จะรู้สึกดี ต่อมามีความอดทนต่อความเจ็บใจ สามีภรรยาจะบริหารให้ความรักอยู่ยั่งยืนแน่นอน ต้องอดทนต่อความเจ็บใจ อะไรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ชอบ ก็อย่าเอามาพูดร่ำรี้ร่ำไร เป็นจุดอ่อนของกันและกันก็อย่าเอามาพูด เบียด เสียดส่อเสียด หรือเอามาพูดเปรียบเปรย เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นความเจ็บใจซึ่งกันและกัน ก็อย่ากระทบกระทั่ง เมื่อรู้ว่าฝ่ายใดไม่ชอบอาหารเช่นไรไม่ชอบคำพูดเช่นไรไม่ชอบพฤติกรรมเช่นไร ก็อย่าทำพฤติกรรมเช่นนั้น ให้ปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกัน ความกระทบทางด้านจิตใจดูถูกดูแคลนเอาเปรียบก็จะไม่มี เมื่อคนเราไม่ทำให้คนอื่น คนที่เรารักเจ็บใจ เขาก็จะไม่ทำให้เราเจ็บใจ ทำให้ชื่นใจดีกว่าทำให้สุขใจดีกว่าลักษณะว่าทำให้ใจเป็นพลังบวก อย่าไปทำให้เป็นพลังลบ เพราะจะทำให้บ้านแตกสลายขาดเพราะหลายคู่อยู่กันไม่มีความสุขก็เพราะความเจ็บใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปดูถูกดูแคลนตัวเองดูถูกดูแคลนฝ่ายครอบครัวสามีหรือฝ่ายภรรยาทำให้เกิดน้อยใจเสียใจเพราะฉะนั้นความเจ็บอกเจ็บใจต้องระมัดระวังให้ดี สาม มีความเสมอต้นเสมอปลาย ข้อนี้ค่อนข้างจะทำได้ยาก แต่ก็ไม่ยากเกินไป เมื่อเราให้ใจกันเมื่อเรารักกัน พร้อมที่จะสร้างฐานะครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันแล้ว ความเสมอต้นเสมอปลายท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ทั้งสองอยากได้ เมื่อตอนจีบกันใหม่ๆรับปากทุกเรื่อง จะเลิกบุหรี่จะเลิกเหล้าเลิกเที่ยว ก็ต้องทำให้ได้ เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อความอบอุ่น เพราะคนที่ชอบกินชอบเที่ยวบ่อยๆสุ่มเสี่ยงที่ครอบครัวจะไม่อบอุ่น สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ครอบครัวมีปัญหา นะเพราะฉะนั้นความเสมอต้นเสมอปลายในการประพฤติตัวดีมีระเบียบ ไม่เอาเปรียบคนในครอบครัว ไม่ปลีกตัวไปสนุกสนานครื้นเครงบรรเลงจนลืมคนในครอบครัว ไปเที่ยวไปสนุกสนานจนลืมแม่บ้านจนลืมพ่อบ้าน จนลืมลูกๆจนกระทั่งลืมสัตว์เลี้ยงของตัวเองก็มีเพราะฉะนั้นต้องระวังท่านผู้ชมทั้งหลายความเสมอต้นเสมอปลายนี่สำคัญและจำเป็น เคยอ่อนน้อมถ่อมตนก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเคยไปลามาไหว้ มีน้ำใจทั้งฝ่ายญาติสามีมีน้ำใจทั้งฝ่าย ของภรรยา จำเป็นสำคัญเคารพให้เกียรติเพื่อนทั้งสามีทั้งภรรยา ความเสมอต้นเสมอปลายท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ร้อยจิตร้อยใจ อ่าเป็นส้นโซ่ทองคล้องใจให้สองคนเกิดความสมัครสมานสามัคคีมีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่น สี่ เติมความรัก เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้าม กลางวัน โทรถามบ้างทานข้าวหรือยัง ฝนตกนะ ลืมเอาร่มติดรถไปด้วย ไม่ค่อยสบายเอายาไปทานที่ทำงานนะ ก็เป็นห่วงเป็นใยถามไถ่เทคแชร์ดูแล บางทีจะทำอะไรให้ก็ไม่ต้องถามรู้แล้วก็ทำเลยครับ เรียกว่ารู้ใจทำให้ถูกใจสิ่งใดขัดใจ ก็อย่าไปทำให้ขัดใจหรือถ้าจะหยอกล้ออะไรก็ต้องระมัดระวังเติมเต็มความรัก ให้เกียรติ ให้คำชื่นชมบ้าง นะหรือให้ความสนิทสนม หรือให้การเข้าไป ดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นธุระงานเป็นธุระ เรื่องส่วนตัวเป็นธุระ ในครัวเรือนในกิจการงานทั้งหลาย เติมความรักบอกความรักกัน ให้เกียรติกันถามไถ่กัน มีรอยยิ้มให้กันทักทายกันแบบสามีภรรยาแบบพ่อแบบแม่แบบเพื่อนแบบพี่แบบน้อง เติมความรักท่านผู้ชมทั้งหลาย เติมความใส่ใจ ให้เกียรติกัน จำวันเกิดให้ได้ แม้อาจจะไม่ต้องของขวัญราคาแพงมากมายเพียงแต่จำได้ให้พรให้เกียรติ สิ่งเล็กๆน้อยมันเติมความรักได้ พาไปพักผ่อนบ้าง นะปีหนึ่งเดือนหนึ่งควรจะพาครอบครัวไปเติมความรักเติมความอบอุ่น ลดช่องว่างให้เกียรติ สร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้นอย่างแน่นแฟ้น ห้า มีปัญหาต้องรีบเคลียร์ อย่าให้เกิน อย่าให้เกินข้ามคืนท่านผู้ชมทั้งหลายโกรธกันน้อยใจกันมันก็เป็นธรรมดาเราก็นึกถึงว่าลิ้นกับฟันก็กระทบกัน อะไรจะไม่กระทบได้อย่างไรมาแต่คนละครอบครัว วิธีเลี้ยงดูอุปนิสัยใจคอ จะให้เป๊ะซะทุกเรื่องถูกใจซะทุกรายการมันก็คงไม่ใช่หรอกท่านผู้ชม มันก็ต้องมีบ้าง แต่ในขณะที่มีปัญหา สองฝ่ายก็ต้องมีเหตุผลซึ่งกันและกัน และก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อเราอยู่ในภาวะเช่นนั้นเราก็คงตัดสินใจเช่นนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าเอาแต่ใจตัวเองเพราะคนที่เอาแต่ใจตัวเองไม่เคยบริหารให้ความรักยั่งยืนมั่นคงได้ เรียกว่าเพื่อเขาเพื่อเรา นะ มีปัญหาก็ต้องรีบเคลียร์คืนนั่นแหละ ใครรู้ว่าตัวเองผิดก็ยอมรับผิด พ่อผิดนะแม่นะใจร้อนไปรีบพูดวู่วาม ที่พูดไปเพราะอยู่ในการมึนเมาพูดไปเพราะกำลังโกรธน้อยใจบอกเลยครับ สารภาพเลย นี่ ผิดต้องยอมรับผิด แล้ว การให้อภัยก็จะเกิดขึ้นความรักในครอบครัวก็จะรีบคืนมาเป็นปกติพอพรุ่งนี้เช้า ก็ต้อง จะฝืนใจบ้างคนที่ผิดขอโทษ นะตั้งใจทำตัวใหม่ปรับปรุง อะไรมันก็ดีขึ้นท่านผู้ชมนะแล้วก็บอกกันไปเลยเราจะโกรธกันไม่เกินหนึ่งคืน ไม่ว่าใครจะผิด หรือถูกก็ตาม พอวันรุ่งขึ้นวันใหม่เราก็จะเริ่มต้นวันใหม่ให้เกียรติกันเรียกว่าเคลียร์ ถ้าเคลียร์ได้ดีนะสุขภาพ ของในครอบครัวก็จะดี การงานก็จะเดินต่อได้ ความรักความเข้าใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะกลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติ ต่อมาข้อหก รักษาคำพูดรักษาคำมั่นสัญญา ว่าจะทำอะไรให้กิจการอะไรทำอะไร ฟังให้ได้จำให้ได้ และก็ทำให้ได้ เมื่อทำให้ได้มันหมายถึงความรักที่ซื่อสัตย์ มันหมายถึงความ จริงใจมันหมายถึงความ ทุ่มเท มันหมายถึงความ เชื่อใจมั่นใจมันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นจำให้ได้ ความสำคัญวันเกิดวันรับปริญญาวันแต่งงานโทษทีวันอาจ วันถึงแก่กรรมของพ่อแม่ฝ่ายบิดาฝ่ายมารดาฝ่ายพ่อแม่วันนี้ไปทำบุญอุทิศให้คุณปู่คุณตาคุณยาคุณทวดเนาะ เออไปปล่อยปลาไปปล่อยนกไปบริจาคโลหิต ไป ช่วยเหลือจิตอาสาการกุศลนะแม่นะพ่อนะวันหยุดสุดสัปดาห์หรือหยุดประจำปี ไปทำความดีไปเติมเต็ม ไปพักผ่อนด้วยไปทำบุญสุนทรทานด้วยไปทัศนศึกษาด้วยวางแผนให้ดี จะไปที่ไหนเดินทางอะไรให้ได้ประโยชน์หลายๆอย่างท่านผู้ชมทั้งหลายเรียกว่าบูรณาการ อย่าไปแต่ประโยชน์ให้ได้ฝ่ายเดียวเพราะมันลงทุนไปแล้วเสียค่าน้ำมันไปแล้วสละเวลาไปแล้วนะให้ได้ความรู้ให้ได้ความคิดให้ได้ความสุขให้ได้สติปัญญา ให้ได้ความรักที่สดชื่นเบิกบานให้ได้แนวคิดมาปรับปรุงงานกิจการน้อยใหญ่ ให้มันได้หลากหลายท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาข้อเจ็ด มั่นคงจริงใจซื่อสัตย์ ลงเอยว่าจะมีครอบครัวแล้วก็ซื่อสัตย์โทษดีผัวเดียวเมียเดียว เป็นวิสัยทัศน์ของในเชิงพระพุทธศาสนาที่สอนให้ซื่อสัตย์จริงใจซึ่งกันและกันไม่ไปมีนอกไม่ปีในไม่มีกิ๊กไม่มีกักทั้งนั้นแหละ นะซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน คู่เดียวก็เกินพอแล้วรักกันสามัคคีกันซื่อสัตย์ ไม่ปิดบัง ไม่มีความลับซึ่งกันและกันมีอะไรจะเป็นเรื่องสุขเรื่องทุกข์ต้องรับกันให้ได้ทุกเรื่อง ปัญหาบางอย่างแก้ไขได้คนเดียวก็รีบแก้ไขในทางที่ถูกดีงาม ปัญหาบางเรื่องมันหนัก นะต้องรับผิดชอบร่วมด้วยช่วยกันก็ปรึกษาหารือหาทางออกหาทางเลือกที่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายแล้วทางออกก็จะแก้ไขได้ปัญหาก็จะคลี่คลาย ความสุขสบายความเข้าใจก็กลับคืนมาสู่ครอบครัวเป็นปกติ ข้อแปด มีเวลาให้กับครอบครัว หลายครอบครัวที่ความรักไม่มั่นคงยั่งยืน เพราะบริหารเวลาให้กับครอบครัวไม่ได้โทษทีหลายคนบ้างาน ทำงานตั้งแต่เช้าดึกดึกดื่นดื่น ไม่นึกถึงคนที่อยู่ที่บ้าน ไม่ถึงลูกที่รอทานข้าวด้วย ไม่ถึงไม่คิดถึงหัวอกของสามีหรือภรรยาที่รอทานข้าวพร้อมกัน เห็นหน้าอยู่พร้อมเพรียงกัน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารเวลาให้ได้ เรามีเวลาให้ที่ทำงานก็เป็นเรื่องดี มีเวลาให้หัวหน้างานก็เป็นเรื่องที่ ดีมาก มีเวลาให้กับ พ่อแม่ มีเวลาให้กับลูกๆมีเวลาให้กับคนรักมีเวลาให้กับธุรกิจ ก็คือแบ่งให้ได้ท่านผู้ชมทั้งหลายขึ้นชื่อว่าลงเอยเรามีอะไรก็จัดสรรให้มันลงตัวเรียกว่าให้พอดีพอเหมาะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เวลาให้ครอบครัวก็เช่น มีเวลานั่งคุยเล่นหยอกล้อทำการบ้านกับเพื่อน กับลูกๆเพื่อนของลูกๆหรือกับลูกๆหลานๆมีเพื่อนเล่นบ้างเป็นเพื่อนเขาบ้างนั่งคุยบ้าง นะ มีเวลา ทานข้าว มีเวลาเล่นกีฬา มีเวลาออกกำลังกายมีเวลา ปรับสวนหย่อมปลูกไม้ดอกไม้ประดับเลี้ยงสัตว์ มีกิจกรรมร่วมกันท่านผู้ชมทั้งหลายเพื่อลดช่องว่าง เพื่อเติมเต็มความรัก สานสัมพันธ์ความเข้าใจความอบอุ่นให้เกิดขึ้นกับครอบครัวอย่าให้มันว่าง อย่าให้ช่องว่างมันมากไป ถ้ามีช่องว่างๆไปมันจะมีสิ่งอื่นเข้ามาแทน นะเช่นลูกหลานถ้าว่างมากเกินไปก็จะมีเกมเข้ามาแทนมากเกินไป จะมีโลกส่วนตัวเข้ามาแทรกแซงมากเกินไป ต้องมีเวลาให้กันและกันทำกิจกรรมร่วมกัน ข้อที่เก้าเติมพลังบวกซึ่งกันและกัน พูดจาหวานๆไม่ถึงกับหวานมากครับ พูดจาให้เกียรติ เคารพความคิด เคารพการตัดสินใจ ให้เกียรติ ยกย่องยอมรับความรู้ความสามารถ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำกิจกรรมอะไรสำเร็จให้กำลังใจกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาก็ต้องเคียงบ่าเคียงไหล่ให้นึกถึงคำว่าร่วมสุขร่วมทุกข์ ร่วมสุขเวลามีความสุขสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีเสียงหัวเราะร่วมชื่นชมแสดงความยินดี เวลาทุกข์เครียดวิตกกังวลหม่นหมอง เป็นเพื่อน ให้คำปรึกษา และก็ อยู่เป็นมิตรที่ดี ไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกัน เรียกว่าเติมพลังบวก คือความคิดที่ดีงามคำพูดที่ไพเราะสุภาพนุ่มนวล เป็นเพื่อนเอ่อเคียงบ่าเคียงไหลทำกิจการงานน้อยใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเรียกว่าเติมพลังบวกซึ่งกันและกัน และความรักที่แท้ความรักที่ยั่งยืน ก็จะสานสัมพันธ์สืบยาวนาน ประการที่สิบ แบ่งเวลา ไปทำบุญสุนทรทานด้วยกันบ้าง สำนวนไทยท่านบอกว่า ทำ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ก็คือชวนกันไปทำบุญสุนทรทาน คือไปสร้างกุศลไปสร้างประโยชน์ร่วมกัน เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีให้บุญตัวเป็นตัวประสานเชื่อมให้ความรักสุขสัมพันธ์ยั่งยืนมากมายในทางพระท่านเรียกว่า ให้มีศรัทธาเสมอกัน คือมีความเชื่อไปในทางที่ดีงามเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้มีศีลใกล้เคียงกัน มีศีลรู้จักละอายต่อบาป ไม่ช่อฉนเรื่องทรัพย์สินคนอื่น เคารพให้เกียรติคู่ครอง มีความพูดจาจริงสุภาพนุ่มนวล ไม่มัวเมาสิ่งเสพติดจนลืมครอบครัว จนกระทั่งให้ชีวิตว้าวุ่นขุ่นมัวนั่นคือมีศีลเสมอเท่าเทียมกัน มีสติ การระลึกนึกได้เตือนกันได้บอกกันได้ใกล้เคียงกันที่สำคัญ รักจะเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงยั่งยืนก็ต้องมีปัญญาใกล้เคียงกัน มีความฉลาดรู้รู้เท่ารู้ทัน รู้ใจรู้บุญก็ชวนกันทำบุญรู้สิ่งที่เป็นบาปเป็นทุกข์โทษปัญหาก็ช่วยกันลดช่วยกันละช่วยกันเลิก อย่างนี้มีปัญญาทางโลก ชีวิตคู่ความรักก็ไม่ต้องทุกโศกอะไรมากมายมีปัญญาธรรม เข้าไปกำกับควบคุมก็ทำให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามอย่างแน่นอน ขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมสาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน เจริญพร